คืออันเนี้ยคือคำถามยอดฮิตที่ครูได้รับคำถามมาบ่อยมากๆนะคะ คือหลายคนถามมาว่าครูข้อสอบกพรอบ E-Exam กับรอบ Paper เนี่ยอันไหนง่ายหรืออันไหนยากกว่ากัน ซึ่งอันเนี้ยครูขอพูดแค่คณิตศาสตร์วิชาเดียวละกันเนาะ เพราะเวลาครูไปสอบก็ดูแค่คณิตศาสตร์อย่างเดียวจริงๆนะคะ อ่ะครูขอยกตัวอย่างของเทียบกับปีที่แล้วละกันเนาะ ถ้าปีที่แล้วครูก็ไปสอบทั้งรอบ E-Exam แล้วก็รอบ Paper นะ ซึ่งครูรู้สึกว่า E-Exam อ่ะค่อนข้างที่จะยากนะ สมมติว่าข้อสอบมี3ระดับง่ายปานกลางแล้วก็ยากครูว่าให้รอบ E-Exam เนี่ยอยู่ในค่อนข้างที่จะยากประมาณหนึ่งนะคะ แต่พอไปสอบรอบ Paper นะครูว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายอะ ครูแค่อยู่ระหว่างง่ายกับปานกลางอีกทีหนึ่งอยู่ระหว่างตรงนี้ทุกคน คือมันก็ไม่ได้ง่ายมากๆเลย แต่ว่าครูว่าแต่มันก็ไม่ได้อยู่ในระดับปานกลางครูว่าอยู่ในระดับตรงนี้ ง่ายอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะง่ายเลย แต่บอกก่อนนะว่าไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยปีนี้มันจะเหมือนกับปีที่แล้วนะ อย่างเช่นปีนี้รอบ E-Exam ใช่ปะคุณว่าก็อยู่ในระดับค่อนข้างที่จะยากนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความเนาะไม่ได้หมายความว่า รอบ Paper มันจะง่ายเหมือนกับปีที่แล้ว มันไม่ได้จำเป็นแบบนี้เสมอไปนะคะนี่ก็คือเป็นแนวทางเฉยๆที่คุณว่ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะดังนั้นเนี่ยคุณรู้ว่าถ้าเอาแบบ safe ที่สุดนะคือคุณว่าเรียนครอบคลุมที่สุดอะดีสุดแล้ว safe สุดแล้วเพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้อสอบมันจะมาแนวไหนถูกปะคือถ้ามาง่ายโอเคเราก็ดีไปถูกไหมคะแต่ถ้ามายากเราก็ทำได้ถ้าสมมติว่าเราเรียนครอบคลุมนะแต่ถ้าเราฝึกแต่ง่ายไปอะแล้วมันออกยากอะทำไม่ได้มันก็จบปะสุดท้ายไปสอบปีหน้าอีกอะไรเงี้ยมันก็นั่นแหละเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นใครที่แบบอยากเช็คความรู้นะคะ ว่าความรู้ของเราอาจสมมติแค่คณิตศาสตร์นะครอบคลุมหรือยังเราเรียนครอบคลุมหรือยังเรามีจุดไหนที่เรายังโดนหลอกอยู่หรือเปล่า หรือมีจุดไหนที่ยังเป็นรอยรั่วที่เรายังอุดไม่ได้อยู่หรือเปล่าขอแนะนำชุด test อันนี้เลยทุกคน ซึ่งชุด test เนี้ยมันจะเป็นตัวที่บอกเราเลยว่าเรายังมีจุดไหนที่พลาดอยู่หรือเปล่า เพราะอันเนี้ยมันเป็นข้อสอบที่อัปเดตใหม่ของปี 68 นะคะ และมันก็จะครอบคลุมทุกสูตรที่มันจะออกหลักๆ ที่มันชอบออกข้อสอบเลย ซึ่งข้อสอบอันนี้ค่ะ มันจะเป็นของกพโดยเฉพาะนะ จะมีเฉพาะคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะ มีทั้งหมด 10 ชุด ชุดละ 35 ข้อ ก็คือเหมือนข้อสอบจริง ๆ เลยค่ะ มันก็คือจะเหมือนข้อสอบจริงๆ ที่ออกข้อสอบเลยนะคะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะเรียงข้อเหมือนกันเลย มีอนุกรม 5 ข้อนะคะ มี operation มีโจทย์ปัญหา คณิตทั่วไป มีเงื่อนไขสัญลักษณ์อย่างเงี้ยค่ะ คือชุดละ 35 ข้อรวมกัน 10 ชุดเนาะก็จะมี 350 ข้อ แล้วก็จะมีเฉลยแบบละเอียดให้ด้วยนะคะ จะมีเฉลยแบบละเอียดในเล่มให้เลยเนี่ย ก็จะเป็นเฉลยละเอียดประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยละเอียดประมาณนี้เนาะแล้วใครที่อยากรู้ว่า เอ้ย ตอนนี้ระดับความรู้คณิตศาสตร์กพของเราเนี่ยไปถึงระดับไหนแล้ว ทุกคนลองเอาชุด test นี้ไปเช็คดูนะคะ ซึ่งครูบอกเลยว่าจุดหลอกฉ่ำมากๆ แล้วก็เป็นอัปเดตใหม่ของปี 68 ด้วยนะคะใครที่อยากได้เดี๋ยวครูปักตะกร้าไว้ด้านล่างให้ค่ะ